ได้ก,กอดทงลูกต้งเมียพร้อมกันคือดีใจเขดูเรี่จับส่วนแล้ว่อสีดาวไปบไร้ สบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ตสโคสโกนน้องบอยจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนัมเด้อร์มินี้ก็มาพบพ่อช่องยู u ูบบอยแอนสตูดิโอหรือว่าเฟซบุ o กแฟนเพจบอยแอนสตูดิโอเนาะจะคล้ายๆกันอะไรเนาะจังไรจังไรก็ฝากครับติดตามไปเลยเนาะเซิงมนีบอยแอนการได้มีโอกาสเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะหมู่บ้านนาฮางน้อยเมืองอาดสะพอนแขวงสวัสดิเขตเนาะเซิงจากบ้านบอยแอนมากัป้าเที่ยวไกลพอสมควรเนาะพี่น้อง ตีไปประมาณเจิหรือว่า80กิโลพลินนป้าการกเซึ่งมีทางพ่อคนหนึ่งหนึ่งพันวายจะประกาศตามหาลูกกับเมียที่อยู่ฝั่งไทยเนาะซึ่งพ่อเขาเนี่ยเป็นคนลาวเนาะพี่น้องพิ่จะประกาศตามหาลูกเป็นคนไทยลูกหรือว่าลูกกับเมียเลยเนาะก็อือนบ้อนกอนก็ต้องถามสื่อเสียงเลียงนาเพิ่นเนาะสบายดีโดยส่อขอ้ยเนาะผู้คงพ่อผู้คงจเป็นคนในบ้านเกิดเลยบะแมนแหละ อายุจากปีอะไรตอนนี้นะห้าสิบสามเลยห้าสิบสามปีปแล้วที่ไปที่มาจังไผรผอจึงอยากว่าประกาศตามหาลูกกับเม <า S 1> ีม <า S 1> ยแล<ท>นะ้วมันบอไดไ้คบก,กันเลยแล้วก็มันในเธอระงับสายแล้วก็บริตต่อแต่เมื่อก่อนนี่ตอนมาเนติโตได้ยูสองสามเดือนนะลูกเมียก็โอนกันอายุแต่ที่แรกๆนะเป็นนั่งจึงมา กขึ้นหอดบ้านหอด้องนี่แหลยแต่ไปเนี่ยผมเคยมาจักเถื่อบอ่ะเลยก็เลยอยากมายามบ้านลองเบิรงนเลยแล้วจากมาจามบ้านเลยก็บบริกรไปเลยแบบนี้บ่แต่เจ้ติดต่อลูกกับเมียอย่างเดียวจะปีเลยมาเนี่ยโยมันหกเจ็ดปีแปดปีเนี่ยแล้วน้อยเด้อเด้อเลยมาบ้านในปัจจุบันนีนมีครอบครัวหรือบ่ป่าเลยเออต่ได้เหนื่อยเดาะ และลูกกเมีอยู่จะ่ังนะครับมีลูกจากคนลอลไรบอสองคนมีลูกสองคนเื<ะ>อซื้อลูกกเมีอะไรซชื่อจย่างไรซื้อเมียซื้อนางลันดาสาวน้ำคำสาวน้ำคำเจาเลยคนโกกซื้อปัญญาซื้อเล่นซื้อป้อมและอีกคนอีกคนเล็กซื้อนนทวัน์ซื้อเล่นไอ,อ,อ้ไหมโดยเพิ่อยู่จังหวัดใดจังหวัดสะแก่ตำบลจันที อยู่อำเภอวังน้ำเย็นตำบลวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วเนาะอำเภอวังน้ำเย็นเนาะตำบลวังน้ำเย็นเจ้าอำเภอสระแก้วเนาะพี่น้องจังไายกะจังหวัดจังหวัดสระแก้วจังหวัดสระแก้วเนาะจังนาจังไายกะขาวพ่อแม่พี่น้องเอพซีอะไเนาะอือคือว่าตอนจากมหาอายุลูกหันจักปีอยู่ประมาณสิบหกปีคนใหญ่สิบหกปีเจ้าคนเล็กนี่ก็สิบสองปีอ๋อปัจจุบันนี้อายุเพิ่นหน้าจะจักปีเลยเนาะ อยู่ประมาณสักห้าสักฟุกหน่อยนะคือทางพ่อนี่ตามาเพิ่นนี่ยคิดหอดพิ่นบ่ขิดหอดตลอดหน่อยแต่ดูห้ากิจคือเรีนตลอดและจาะมาแต่แรกๆอ่ะบริพิตกันบ่างบริพิตรบริพิดตรเร็วกันไมีแต่แล้วก็ปกครองได้เทียงกันนี้กับลูกกับเมีย คือพ่อของนี่ปัดตั้งแต่ก่อนช่วงตะก,กี้ผมบอกนี่ยแม่แหละไปอยู่ไทยจีกสักปีโหเฮ้ยเติบไรดี๋ยวเข้าจะดเจ้เข้าหาไปจากแรกเห็นะหมเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งไปกับโบเห็นดิดพอคนไทยเราค่อยลิเอพอคนลาวเราค่อยดียไปอยู่คนเดียวนะอยู่น้ำอยู่คนไทยไปนะไปแต่จากแรกแต่เป็นวัยรัสผู้นอเอียงหนึ่งก็เนาะแต่โอ้ยอากาศกระทัดเป็นผู้ป่ว ข้าวหลักไปพวกตั้งแต่ข้าวหลักไปพวกแล้วพี่น้องเ <c oughs> ป็ว่าไปค่บูมีบัตรมีเบอร์เนาะบอแล้วข้าวนี่ยบูม,บมีบัตรมีเบอร์แล้วโดยโดยมาแรกๆนี่ทางเมียกับฝากเงินมาให้อยู่เนาะแม่แหละแรกตอนนมาค่ะได้บอกลูกบอกเต้าบอกบอกอะไรเพิ่นว่าทางไหนนะเพิ่นก็บ,บ,บอกบูมี่ไปยังเมื่อโรถเมื่อก่อนนะมันมีภาระหลายอย่างลูกก็เห็นบูมจกยามฝนลงมาคือโหนดบาด โบได้ให้มันลำตามันออกเมียบอกขึ้นนอดเมื่อมันโวยลูกยังเห็นบมจบเนี่ยทั้งฆ่างโง่นมเนี่ยป้าโบได้ป้าไม่เท่าก็เล่าเท่าเลยโบอยากให้เล่าไปงมน้ำม่วที่แรกๆนะไปอยู่ฝั่งไทยนะเอาเมียหาไปอยู่น้ำผึ้งเศร้ากว่าปีบ่หลัวไปไทยซื้อไปไทยซื้อๆหลายปีตัง้งเลจังมีครอบครัวเหรอ มาคนงานไปเก็บเงาะเก็บพริกไก่เรียบพอกันเรียบการเฮ็ดนาเฮ็ดหน้ายกันบ่อยู่พวกันเลยเฮ็ดคือกันเฮ็ดหน้ยเฮ็ดหน้าเฮ็ดโซมันต้นครบทุกอย่างนะกลับเป็ดบานบ้านเฮานี่เนาะแมนเดอร์เลปันี้คิดฮอดลูกขีดทอดเมียนแล้วยากประกาศตามหาเพื่อนเนาะซาเบาเอ็นคิดว่าทั้งลูกกันหนาจะส่องหาพ่ออยู่เนาะ ว่าไงจะของก็คือว่าไปนั้นเขาจะบททิ่บล็อกขันหลากมาเฮามาบริพิตเทียงกันเพิ่นเนน่าจะกินนอดพ่ออยู่เนาะลูบโบเคยว่าระเกียบคอยแต่ตอนนั้นได้ขโมืงนี่โบแต่ก่อนเนาะเขาบอกเคยระเกียบพ่อเนาะเพิ่นกับมันระเกียบบอพ่อเป็นคนลาวเนี่ยนี่นบอกเคยว่าบอกเพิ่นการับถือว่าเป็นพ่อเนาะก็ไม่เห็นเนาะพี่น้องใบบ่าเฮากัน คนไทยคนเล่วกับป๋ายังไม่ได้เข้าวงเฮียนโนบะปัจจุบันนี่พิ่นก็จะใหญ่ยังไงเนาะเออใหญ่เลยจนว่าถ้าหนูบ่มีพ่อนี่หนูคือจะบ่มีชีวิตคือทุกวันนี่เนาะมันสั่ภาพบ่ได้คนลาวกัพ่อแต่อยบ่เคยตีลูกผมเคยโวยวายเนาะจะเกลียดยังไงเนาะคนเพราะเอี่ยนหนึ่งกับทั้งพ่อเพิ่นกับมาบ้านกับ แบบว่าใบไทยแต่แต่แรกๆผมเนาะบุเคยมาบ้านจักเถื่อเหตุผลก็นเนาะและที่นี่ทั้งบ้านกะจนแจกเข่าห้าพ่อพันวันพ่นกะเลยจะกลับมาเยี่ยมยามบ้านแต่ที่นี่เนาะกลับมาแล้วกะคือว่าอะไรแบบครอบครัวเนาะกั็แบบบบอุดมสมบูรณ์แหละก็ยองเยมือนกะน้าว่าสิไปกะต้องใช้เงินใส้คำลายใช้คำน้ำงูควายกับโป้พ่อโป้แม่บ่นละมันโบมี่ยังไงเนาะมือ อาลับจ้างกิน,นถน้าสมุดิวาเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียกะสิกลับไปบ่ในความคิดของพอ่อกับกลับบ่ก<อ>ับที่เอาจักปัวกับยาขันป้ามาคอยเอาผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้กันยังคิดหอดคนอยู่เนาะในความคิดของพ่อเนี่ยคนอยากมีผัวมากกว่า บอแค่เนาะกครยังหักเผื่อเราเหรยังหักห ah ักทำาะไรแต่หมดก่อนยังหักนี่ตายแทนได้ลูกลูกกับเบียดลูกกับเมียใช้ยงไฟคนไทยนะเจ้าตายแทนได้าเดก็คือว่าแเราคนเฮาหักลูกหักเมียกับแบบพ่อแม่หักเฮาเลยเนาะอันนี้ก็ได้ แต่ง,งานไม่นี่ก็แท้พยนพยายามาให้ลืมทุกสิ่งพวกยากกก่างแต่ก็ลืมบ่ได้แต่ก็ยังลืมขอบควรทำฟังทยายบ่ได้รับมันบุกือกันถ้าสมมติว่าให้พ่อไปนี่ก็ทั้งจืดหรืงไปบอยู่บ่จืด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 ก็พี่น้องแต่มันการยากน้ำเงินนี่แหละยากน้ำเ,นเงินน้ำคำนี่แหละปวดเจ้าของนี่กันยังจากน้าบ่ถึงหลัง คือพ่อเนี่ยเป็นยังคือใส่แว่นตลอดเจ็บตาเจ็บตาคือ,อขึ้นมาจนาห้งหองนอนเนี่ยเป็นยังที่แรงๆลเม่งไม้เขา้าไ,ไม่เขา้าตาเจ้เาสีส,สีมันเออหิอกมันนี้มันอักเสบเป็นตาแดงเนาะเใช่ตาเป็นแผลเนาะกระแนมเ็นเหุ่งอยู่บ่พ่อตอลาลากๆและกลางเดียเห็นข้างเดียวบ่เจ้าอีกข้างนี่้างเห็นนี่เริ่มเจ็บมาสองมือเลยเนี่ย สว่าเขาทีมีชีวิตยังคือมาดีๆดีดีว่ะชีวิตจา,างปานอยู่ละลาอยู่บ่ได้เลยหายบ่อยไปมันคนเคยเห็ุเลื้น้องอ่อนบ่ได้เวลาเห็ุเวียเห็ุงานนี่ก็คิดเห็ุหน้าลูกเลยเนาะ,ะคิดมากอ่ะเคยน้ำตาตกบ่าหรบางเธอได้เขนน้ำกินเหลา้ามันกุ้มกินเหลา้าเบิ่งบู ถ้าว่าเฮ็ดเวียงเนี่ยก็ธรรมดาเนาะธรรมดาลืมไปเรามีครูม,มีโมแอนเวลาอยู่คนเดียว,วเนาะอยู่คนเดียวไปเป้าเฮ็ดเวียกเมื่อยมึงก้อนอะคือแบบมีเมียอ,อยู่เคียงข้างดูความคิดของพ่อเนี๋ยวก่อนนี่ย้ำเฮ็ดเวีย้ยงเมป็นไแล้วมีเมียอ,อยู่เคียงข้างเนาะมีแบบว่ามีกําลังใจลูกมีลูกโดยการคิดถึงความหลังเนั่นก็อีกย่งหนึ่งก็ได้ แต่ก่อนเนาะพนใครเมียมีเมียอยู่ฝั่งไทยไงแหละก็มีลูกชองคนเนาะิดเรากินอย่างมันบรได้ให้ไปข้างนอกฝนตกก็แขงรถที่รถตะฝนไปซื้อเหนียวแกไ่พูดเมียฮะบอ๊ะเจอถือว่าพนก็ดีเนาะปัจจุบันเนี่ยคิดว่าอายุพนจะได้เมียทางฝั่งไทยนะยังหมอนก็คอยตอนแต่เป็นคอยสี่สิบปลายเมะจา่าจิเป็ดหรือสาวจิเป็ดน,นี่เนี่ย เพท่านก็สี่สิบกว่าเนาะปัจจุบันนี้ซาบอร์เอ็นคิดนั่น,นแหละแล้วกลับมาก่าบุกไปเลยเนาะอ<ม>ันว่าอย่างหนึ่งนะแล้วก็อยู่บันนี่ขอได้ไปทีนนี่ห้าขั้วในความคิดของพ่อแกบมาแรกๆก็จาก,กลับไปว่าบดพื้นจนไอ้น้องว่าชนะก็ปรับตัวอะไร เตาามูเอ้ยน้องภาพเอาไปงานการแต่กะมันบริขึ้นต่คือว่าแล้วเนาะมัน <ไป S 2> บริบารแบบภาพติตายู่บุ่ามเมาเนาะเน่ามเมากินข้าวไปเนี่ยก็คิดน่นเพินเนาะแล้วเอาเบริบัตลเขาดียูพุนกบมีคขอบคัวกันซารเนาะนี่แล้วเขาจะโบโยวยวายไปแล้ววันนี้คือเดี๋ยวกินเหลา้าเมามาเนี่ยบอเธอเมียนัง่งพี่ยุง่งให้ จุดก้นเศร้ากินเหล้าอะไเติมนะเดี๋ยวมาคนโอ้เขาก็ตีนยันเราเท่านั้นแล้วไม่ว่าเมียดีจนจนเช้าวลราย้อนเนาะเจอเทาพอเทาแม่เทาลูกเมียบขาเคยลำเกียดคือเขาว่าแบบเฮ้ยคนเล้าไปนะมันอืมเห็นว่าเห็นเป็นบางเคสเนาะแปลว่าเพิ่งลำเกียดคนเหล่านะแต่นี่เพิ่นแมีว่าให้เกียรติบ่เจ้าเจ้า ผนบอเคยวาบอกคนเล่าเรื่องนี่เนาะเนี่ยพอทาวอิเกตต์ผนบอเคยบอกจักกืออันนั้นเขามาถามซื้อดินซื้อดอนแล้วไปถามลูกเคยถามผู้นั้นเด้อะผู้นั้นบอถามเงินไม่ว่าไว้ใจเนาะไว้ใจเนาะก็คือว่าเนาะไม่บาเข้าไปกะไม่บาทซอยเรือท่างครอบครัวเป็นได้ทุกอย่างเนาะทุกอย่างเฮ็ดนาเดี๋ยวเป็นนี้เป็นซีนกับพักกัน นักก็ยยอซอยกันหายากกว่าซอยกันดุนวิทซอยกันซอกซอยกันหาเนาะ <c oughs> และที่ลกัลกๆนี่คิดหอดนี่คิดหอดลูกบก่เลี้ยงน้องเมียทั้งเมียทั้งลูก <c oughs> แต่ว่ามันเป็นเมียขาวก็ตามค <c oughs> ือจะเอาไม้ก็คือ Body. บอดีเอาหนึ่งกับพิษบัดเอาไม้ก็บ่คือโคตรเก่าเนาะคือเขาว่าอะไร เมียหมู่งามกับบอกื้อพี่ไร่เมียโตกับใจดีเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งก็ได้บเมียขวาก็ได้หน้าตาดีแต่ค่อยมกักติ๊กใส่เราหน้าตางามหมวงามคามนผสมทคอยขี้เล็ดกระตามแต่วันนี้ใจดีเลยนี่ใช่ไม่ใช่ได้เนาะยังให้อีกทางพ่อบอกซื้อเมียแล้วก็บอกซื้อลูกยำ่ำอีกหนึ่งเพื่อไว้ FC พันเบิรงกพันเบิงบ่จบนะเมียก็ซื้อนั่งเสาลันดาเสาน้ำคำ้ำ ชาวนา้ำคามเป็นปนามสกุลเนะาะไอ้ลูกชายซื้อปัญญาซื้อเล่นป้อมการนมสกุลชาวน้ำคามคือกันจแล้วก็ไอ้ไอ้นนทวัฒน์ซื้อจริงซื้อเล่นไอ้ใหม่ชาวน้ำคามอยู่หมู่สิบสี่หลังตลาดอำเภอวังเมืเมีนตะบลวังเมืองจังหวัดสกล์กาฮอร์มอล์นกาถือว่าชัดเจนเนะาะทำเนียร์กาเอฟซีพันกา สองหาให้ได้อะไรเนาะภาว่าพ่อให้ลูกกับเมียเนี่ยพอจะว่างยังลูกกับเมียหดมือก่อนบอสมุนกับเพิ่นเบิเบ่งอยู่นี่ยังว่างยังกับ,พบ <c oughs> เพิ่นว่ากันหมดแต่กอดทั้งลูกทั้งเมียพร้อมกันคือดีใจอือมือมีจับส่วนแล้วก่อน <c oughs> สีดาวไปหมดไร ตากะเว้นหุง่งเนาะอันว่าอย่างหนึ่งก็ได้ยังดีนะก็ยังมีสติได้เป็นคนบวชดีเป็นบ้าเลยมันกระทบหลายยากนะเนี้ยนาข้าพเจ้านาข้าพเจ้าลูกข้าแม่ด้วยบวจอมันจะจะได้อันนั้นเนี้ยบุษะเป้าเป็น,น,นดีเป็นบ้าดี่เด เหนื่อยเหนื่อยจะในทางบังเอินกะสิบกาตามหาให้เนาะตามหากันหนาจะบ่ยากหรอกเออคันว่าลูกเมียบ่ลืมนี่นมันบ่ยากอเนาะแจกว่าเพิน่น <c oughs> เห็นเท่าเพิ่นเมื่อเชยใช่เน,ะนาะแจกแจกแจก,จก,จก,จกอบ้านเขาจักกำนันกับโอจักอบเป็นต่อโอบจักอบานเพราะว่าทั้งพ่อเนี่ยเคยไปอยู่ผู้กระไลปีเนาะสว็ดปิดสวยๆอย่เนี่ยปนเธอสวยกันเนี่ยก็ได้ไป ย่ดยนมเอามีเ,มเวรมีงานเพิ่นบทิ้มโดยโดยเอาฝากความคิดเอดลูกนี่ของลูกกับเมียกอดดเดียวคิดเดิมรัดเดิมขอโทษที่ผ่านมาใหม่คือกันพ่อเหมือกันพ่อแสดงความเสียใจด้วยนะแต่พ่อมไม่เคยลืมลูกทั้งสองกับเม่หนูพ่อไม่รู้จะไม่รู้จะพูดอะไรละ มีแต่คิดถึงอย่างเดียวพ่อมใหม่รัดทุกลมาหายใจเมื่อตัวนี้แหละทุกลมาหายใจเพิ่นการน,นังคิดถึงคิดเพราลูกกับเมียเนาะ,ะที่อยู่ฝั่งท้ายอยู่จังหวัดสะแก้วเหรอเนาะครับอะ,ะไรก็ได้ก็จะประกาศตามหาเนะาะก็ฝากพ่อแม่พี่นอ้องเอฟซีบัตรสกู๊ตคนหน่อยเลยเนาะขับไปกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเนาะแบ๊ว่าแชร์ออกไปแนะว่า ให้ข่าวนี่กระจายพอทั้งพ่อมันก็นจะเห็นลูกกับเมียที่ฝั่งไทยเนาะจากมาก,กัด้วยความจะเป็นเนาะคินหอด้านตั้งแต่ไปอยู่ไทยผมเคยม,มา้าดักเถื่อนเนาะแต่หลังจากนั้นกับมาอะครกับวันไ,ไปอีกก็เลยอยากประกาศตามหาลูกกับเมียเนาะ mm hmm. จะนา้กับฝากในเด้อพี่น้องเด้อ mm hmm. เพื่อนขาคินหอดูกกับเมียอหละที่ประกาศตามไปกัน mm hmm. อ้าแล้วพอมาหนี้ก็บผมยังลายเด้อบอกไอ้ปะกาจะขอโตกลับเด้อ คือว่ามือหนามือหนายมีข่าวดีก็จะได้กลับมาหาพ่ออีกอันหนึ่งเนาะขอบุมขอบใจหลายๆโนยสบายดีสบายดีเฮงเด้อ